คุณจบขั้นตอนปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็เรื่องงบประมาณ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องบอกว่างานของคุณต้องใช้เงินไหม งานทางกายภาพคงหนีไม่ได้ในเรื่องเงิน แต่งานทางสังคมบางงานอาจจะไม่ต้องใช้เงิน อาจจะใช้แค่แรง ใช้สติปัญญานะคะใช้ความร่วมมือนะใช้วิธีการ แต่เงินอาจจะไม่ต้องใช้ ก็ได้นะคะแต่กรณีที่คุณต้องใช้งบประมาณ คุณต้องแสดง งบประมาณมาให้เห็น งบประมาณมันจะเกิดจากไหน มันจะเกิดจากขั้นตอนที่คุณแสดง ในขั้นตอนการปฏิบัติงานถูกไหมฮะ ว่าขั้นตอนไหนมีเนื้องานต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโชว์ตัวงบประมาณ พี่ก็จะกลับไปตรวจสอบกับขั้นตอนของคุณเหมือนกัน นะคะว่า ในงบประมาณที่คุณใช้ที่คุณดีแคลร์ออกมาว่า โครงการนี้ต้องใช้ร้อยล้าน ร้อยล้านคุณมาจากไหน มีความเป็นไปได้ไหมที่จะใช้เงินในส่วนนี้ คุณมีวิธีคิดในเชิงงบประมาณยังไง นะงั้นงบประมาณที่ใช้คุณต้องมาจากขั้นตอนการทำงาน คุณจะฝันไปทางหนึ่งโดยที่ขั้นตอนไปทางเงินไปทางเป็นไปไม่ได้นะคะ ระยะเวลาสำหรับในโครงนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ คุณเขียนได้เป็นสองแนว ระยะเวลาที่จะเสร็จงาน งานบางอย่างเป็นโครงการต่อเนื่องที่คุณคิด คุณอาจจะต้องใช้เวลาสองปีมันงบประมาณคุณจะแยกยังไง มันเกี่ยวโยงกัน กับระยะเวลาพี่บอกว่าระยะเวลาที่เหมาะสมคุณจะทำในช่วงไหน งั้นคุณจะแสดงได้สองทางว่าระยะเวลาดำเนินการคือช่วงของงานที่คุณทำเนี่ยคุณใช้เวลาเท่าไหร่ หนึ่งปี สองปี สามปี เป็นโครงการต่อเนื่องยังไงนะคะ หรือระยะเวลาที่เหมาะสมในการทำงานคุณเขียนได้สองแนวทางนะคะ ก็แล้วแต่ที่คุณจะคิดเอา อีกส่วนหนึ่งซึ่งแต่ก่อนแต่ไรมาเวลาเราเขียนโครงการแล้วไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยในเรื่องความเสี่ยง แต่ในการเขียนโครงการสมัยใหม่ การเขียนโครงการในเชิงยุทธเขาให้เราคิดเรื่องแนวทางการบริหารความเสี่ยง ซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักคลังคงเข้าใจดีนะคะ เรื่องแนวทางในการบริหารความเสี่ยง ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่พี่รู้เนี่ย ในสายของสำนักคลังเนี่ย ในบริหารความเสี่ยงเขาเนี่ยเขาคิดแค่ประเด็นว่า ความผิดถูกในการทำตามข้อบัญญัติแค่นั้นเอง เขาคิดว่าเออข้อบัญญัติมันอย่างนี้คุณเสี่ยงนะ คือเสี่ยงตายเอางี้ดีกว่า เสี่ยงติดคุกอะ เสี่ยงจะเข้าคุกหรือไม่เข้าคุก พี่ว่าคลังสำนักคลังเขาคิดแค่นี้ ว่าไอโครงการนี้ทำไปเนี่ยมันเสี่ยงต่อการติดคุกไหมเสี่ยงต่อการโดนวินัยไหมแต่พี่ว่าไม่ใช่ในเชิงยุทธศาสตร์เขาไม่ได้บริหารความเสี่ยงเขาไม่ได้เสี่ยงในเรื่องอย่างนั้นเดียวซึ่งจริงๆมันก็เสี่ยงอย่างหนึ่งอะส่วนหนึ่งแต่เรื่องความเสี่ยงจริงๆเนี่ย คือเราต้องเสี่ยงในเชิงของการคุณภาพขั้นตอนในการทำงานว่า ในขั้นตอนการทำงานแต่ละขั้นตอนที่เรากำหนดไว้เนี่ยที่เรากำหนดขั้นตอนไว้เนี่ย คุณภาพมันได้ไหม เสี่ยงที่คุณภาพจะไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือเปล่า ขั้นตอนมันจะเสี่ยงต่อ ไม่เป็นไปตามขั้นตอนไหม อย่างเช่นงานบางอย่างในเชิงกายภาพเนี่ยมันต้องอาศัยฤดูกาลเหมือนกัน สมมุติเรากำหนดขั้นตอนไม่เสร็จแล้วว่าขั้นตอนนี้ต้องทำไง ฝนตก สมมุติเรากำหนดว่าจะเทปูนถนนนี่ประมาณช่วงนี้ช่วงนี้ สัญญากำหนดไว้อย่างนั้น ฝนมันตกมาโดยไม่ได้คาดหมาย มันไม่ได้เป็นตามฤดูกาลแล้วปัจจุบันใช่ไหมฮะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องพึงคิดไว้ด้วยว่าสภาวะแวดล้อมของโลกเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปตามหน้าของมันแล้ว ฝนวันไหนอยากตกก็ตก อยากหยุดก็หยุด เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเหมือนกันว่า เออ ถ้าสมมุติเรากำหนดตามสัญญาไว้ว่าต้องลาดถนนลาดอะไรตรงเนี้ย แต่ฝนมันตกติดกันสามวันห้าวันเลย มันไม่หยุดเลย ซึ่งมันเคยเป็นใช่ไหม แล้วงานมันเสียไหม งวดงานมันเสียไหม ระยะเวลาของการทำงานเสียไหม หรือเสี่ยงต่อที่ว่าเรากำหนดว่างานนี้ต้องเสร็จ เพราะงานนี้ต้องถนนเส้นนี้ต้องใช้สำหรับกิจการกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำหนดมีระยะเวลาแน่นอน แต่ฝนตกติดต่อกันห้าวันถนนลาดไม่ได้ ลาดเสร็จต้องรอมันแห้งอีกใช่ไหม ต้องรออะไรอีก เพราะฉะนั้น คุณภาพของถนนนี้จะดีไหม มันเสี่ยงที่ถนนจะไม่เสร็จไหม เสี่ยงของความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเนื้องานของเราไหม นี่คือความเสี่ยงส่วนหนึ่งนะคะ เอ่อ การปัญหาที่จะรองรับที่เราไม่ได้คาดคิด ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างเช่นบอกเมื่อกี้ฝนตกนี่คือปัญหาที่ไม่คาดคิด นั่นคือเป็นความเสี่ยงส่วนหนึ่งที่เราต้องคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามีวิธีกระจายความเสี่ยง คือการเอาซอร์ส พี่ว่านี่การเป็นว่าวิธีคิดเชิงกลยุทธ์ที่แยบยลนะ คือเอาความผิดไปให้ชาวบ้าน คือสมมติว่าความเสี่ยงถ้ามันอยู่ที่เราเราทำเองความเสี่ยงมันอยู่ที่เราถูกไหม แต่ถ้าเราไปเอาซอสชาวบ้านรับไป สัญญาไม่ตรงเอาซอสไปคือไปให้คนอื่นทำใช่ไหม ไปจ้างใครทำก็แล้วแต่ เอาไม่เสร็จเงินไม่จ่าย ปรับ เราไม่รู้ เราก็นั่งลอย เราเจ้าของงาน เอ้า มันช่วยไม่ได้นี่ มันเอาซอสไปแล้วอะ คือเราเรากระจายความเสี่ยงไปด้วยการให้ชาวบ้านเขารับผิดแทนเรา นั่นคือการกระจายความเสี่ยงอันหนึ่ง คือกระจายงานให้คนอื่นด้วย อย่างเช่นงานเนี่ยของเราเนี่ยมันต้องมีหน่วยงานเกี่ยวข้องมาร่วมกัน เอาตรงนี้ทำนี้ เพราะเราบอกไปตอนต้นแล้วนี่ ใช่ไหม เรากระจายขั้นตอนของความรับผิดชอบไปแล้วว่าใครรับผิดชอบส่วนไหน เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของเรามันถูกกระจายไปอยู่ที่ตรงนั้นอยู่แล้วว่าประเด็นมันเกิดที่ตรงไหน เอ้าเราไม่รู้ มัน มันอยู่ตรงนั้นน่ะ เรากระจายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะความเสี่ยงไม่อยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด แบบนี้คือเอาความผิดไปให้พ้นจากเรา แล้วก็เอาความผิดไปเกิดที่คนอื่น นั่นคือเป็นบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งในความคิดของพี่นะ เพราะว่าการเอาซอร์สนี่คุณคนอื่นก็ไปเสี่ยงแทนเราอะ แต่นี่เขาถือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงว่ามันไม่ให้เกิดกับเรา เพราะเราเป็นเจ้าของโครงอะ เราจะบริหารความให้ความเสี่ยงเกิดกับเราน้อยที่สุดเนี่ยยังไง นั่นเขาเรียกการบริหารความเสี่ยงนะคะ นี่กรณีที่แผนไม่สำเร็จ เพราะว่ามันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาตั้งหลายเรื่องแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่สำเร็จ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมีแผนสำรองเอาไว้ว่าถ้ามันสุดวิสัยมันเป็นไม่ได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ย วิธีบริหารความเสี่ยงก็คือเราต้องมีแผนสำรอง คือเราจะเอาสินทรัพย์ที่เรามีอยู่หรือจะไปบริหารความเสี่ยงอย่างไร อันนี้พี่ไม่รู้นะ อันนี้เป็นวิธีคิดอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นการประมวลว่าวิธีการบริหารความเสี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นกับงานของเราเนี่ย มันวิธีการได้ยังไง นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำที่เราเห็นชัดเจนคือเอาซอร์สเนี่ยเราเห็น แต่ว่าเรื่องการแผนสำรองเนี่ยพี่ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะเราไม่ค่อยทำกัน เราค่อนข้างจะมั่นใจว่าแผนเรามีแผนเดียวแหละ เสร็จก็เสร็จไม่เสร็จเราก็เสร็จประมาณนั้น เราไม่ค่อยมีแผนสำรอง แต่การบริหารความเสี่ยงที่ถูกต้องคือเราต้องมีแผนสำรองรองรับเอาไว้ว่าถ้าแบบนี้ไม่เสร็จควรจะเป็นแบบนั้นไหม นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการควบคุมคุณภาพของงาน ซึ่งจะลดความเสี่ยงลง หัวข้อสุดท้ายของการเขียนโครงนะคะ มีอะไรบ้าง หัวข้อหลักการเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมาย แล้วอะไรคะ ขั้นตอน งบประมาณ การบริหารความเสี่ยง ใช่ไหมฮะ อืม แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เราจะหนีไม่ได้คือการประเมินงานของเรา นะคะ หลักการประเมินเนี่ยเขาก็ใช้ตัวชี้วัด นะคะ นี่ตัวชี้วัดเนี่ยเท่าที่เราธรรมชาติของพวกเราเนี่ย คือเราจะสร้างตัวชี้วัดที่เรารู้แล้วว่ามันวัดได้แน่นอน แต่เราไม่ได้สร้างตัวชี้วัดจากคุณภาพของงาน หรือวัตถุประสงค์เป้าหมายของงานที่เราจะทำ ถูกไหมคะ เราจะวัดเรารู้แหละ มันแง่แง่แล้วมันได้แง่แง่ แล้วก็เอาตัวชี้วัดแบบนั้นน่ะ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์ไง เราต้องเอาตัวชี้วัดที่เรา เราคาดเอาไว้ คือเป้าประสงค์ที่เรากำหนด ตัวชี้วัดที่เราจะกำหนดเนี่ย เราต้องไปกำหนดจาก เป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ที่เราคาด ว่างานชิ้นนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้ตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายอย่างนั้น มันควรจะมีตัวชี้วัดแบบไหนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงานของเรานะ อันนี้ต้องไปคิดเอา เพราะวิธีกำหนดตัวชี้วัดเนี่ย ถ้าจะเรียนกันเนี่ย มันต้องพูดกันอีกสามชั่วโมง หกชั่วโมง มันมีหลังการคิดตัวชี้วัด ซึ่งคิดว่าพวกเราน่าจะไปหาอ่านกันได้นะคะ แล้วก็วิธีการประเมิน เราต้องสร้างวิธีการประเมินในงานของเราด้วยว่า เมื่อโครงการแบบนี้เนี่ย เราจะมีวิธีการประเมินงานของเรายังไง ว่างานเนี่ยมันบรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ ซึ่งพี่ว่าไม่น่าจะเป็นบังคับ แล้วก็เครื่องมือในการวิธีประเมิน อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวโครงของเรา แต่ว่าหลักวิธีคิดของมันเนี่ยว่าแนวทางในการประเมินสิ่งที่เราควรจะต้องคิดมันมีอยู่สามตัวด้วยกัน คือเรื่องของตัวชี้วัด เรื่องของวิธีการประเมิน ว่าเราจะประเมินแบบไหน ประเมินแบบว่าเอ่อ pre-test post-test ไหม ประเมินแบบสัมภาษณ์ไหม มันมีหลักของการประเมินได้หลายอย่าง ซึ่งเราก็ต้องเลือกเอานะ เครื่องมือที่เราจะใช้ อย่างสมมุติทำ pre-test post-test เครื่องมือคืออะไร แบบสอบถามใช่ไหม แบบสอบถามควรจะทำยังไง ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าทุกคนมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ผ่านการเขียนโครงอะไรมามากมายนะคะ แต่ว่าการเขียนโครงในวันนี้เนี่ย เป็นการเขียนโครงโดยหลักวิชา โดยใช้กลยุทธ์ โดยใช้ยุทธศาสตร์เข้ามาช่วยในการเขียน แล้วถ้าคุณเขียนร้อยเรียงอย่างที่พี่พูดได้เนี่ย คุณต้องร้อยเรียงหัวเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย คุณต้องร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันนะ ไม่ใช่หลักการและเหตุผลเขียนมาเรื่องนึงไปขั้นตอนไปอีกเรื่องนึงนะ มันมีหลงทางไปเหมือนกันนะ ถ้าคุณร้อยเรียงเรื่องอย่างนี้ได้ พี่เชื่อว่าการบูรณาการความคิดเชิงระบบกับการปฏิบัติคุณจะดีขึ้นแน่นอน